ที่คุณจะเล่าต่อไปเนี่ยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะคือจริงๆต้องบอกก่อนนะว่า
ครับ ฮะ
ตอนแรกจะต้องไปใช่ไหมแต่
ก็คุณบอกว่าคุณต้องไป
คือพอเห็นงานอลังการแบบนี้แล้วแบบเฮ้ยถอดใจอ่ะกลัว
คือมาอลังการจนคุณแบบไม่
เออ
อยากที่จะไป
เกรงอ่ะไม่หรอกก็จริงๆคือไม่อยากทิ้งพี่ปอไปไงเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องลาแล้ววันนี้ลาไปอีกอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ปอจะเหงา
เหรอ เอางี้
<laughs>
ผมเป็นหลักหรือว่า <laughs> หนึ่งเกรง สองขาดรายได้
อันนั้นแหละอย่าไปพูด แหม
<laughs>
อย่าไปพูดความจริง
นี่ลองคุณไปงานนี่คุณได้ตังค์ดิคุณก็ทิ้งผมทำงานคนเดียวแหละ
จะเอาเรื่องจริงมาพูดออกทีวีสิคุณผู้ชมเขาก็รู้กันทั้งนั้นแหละเป็นคุณผู้ชมเขาก็ทำแบบหญิง
อ๋อ อ๋อ
แหม อ่ะเมื่อเช้าเราคงได้เห็นภาพข่าวกันไปแล้วนะคะที่มีช้างเชือกแบบว่าสวยทั้งสองเชือกเลยนะแต่ก็คือแบบตอนแรกหญิงก็เฮ้ยช้างเผือกหรือเปล่าสรุปพอดูใกล้ๆอ๋อเป็นการทาสีช้างให้เป็นสีชมพู
ครับ อันนี้คือคุณมั่นใจเลยถูกป่ะฮะไม่ได้ใช้ช้างเผือกนะคือทาสีเนี่ยให้ออกเป็นสีชมพู
ค่ะ ใช่เพราะว่าพอซูมเข้าไปที่ขาของช้างเนี่ย
เออ
คือเหมือนมันไม่ได้ทาทั้งหมดไงคะ
แล้วก็คุณแม่ของคุณดอนเองเขาเป็นคนชอบสีชมพูถูกไหมฮะ
ใช่ก็คือมีแต่ว่าก็ไม่รู้แหละบางคนก็บอกว่าเป็นกระแสเอาอันนั้นเรื่องนั้นไว้วันหลังดีกว่าวันนี้เอาเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นงานสุดอลังการของเขาตั้งแต่เช้ามาเลยรวมถึงบรรยากาศตอนนี้เดี๋ยวเราจะมีโฟนอินในช่วงท้ายด้วยค่ะ
อ่ะ ครับ ครับ
สมราคากับการวิวาห์ส่งท้ายปลายปีซะจริงๆนะคะกับงานแต่งงานของลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณซูซี่หทัยเทพคุณดอนธีระธาดาที่ยิ่งใหญ่อลังการสมฐานะตั้งแต่ขบวนขันหมากนะคะที่ลงทุนนำช้างสองเชือกมาจากอยุธยาเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลค่ะขบวนก็เริ่มส่งเสียงโห่ร้องบอกฤกษ์ดี 8:09 น.โดยมีดอนธีระธาดาขี่ช้างมาพร้อมกับคุณพรสิทธิ์ศรีอรทัยกุลในฐานะผู้ใหญ่ฝ่ายชายส่วนเจ้าสาวนะคะมีมี่ลานีนูเวนนะคะก็ได้คุณจรินสุมานนท์มาเป็นผู้ใหญ่ทางฝ่ายหญิงค่ะ
นะครับบรรยากาศภายในงานก็เป็นไปอย่างคึกคักนะครับหน้าโรงแรม Four Seasons ครับที่มีญาติสนิทของเหล่า มิตรสหายของเหล่าสองครอบครัวนะครับมาเป็นสักขีพยานขบวนขันหมากนะครับผมมาถึงก็ต้องควักซองจ่ายกันนะครับประตูเงินประตูทองเนี่ยนะฮะมี9ประตูด้วยกันนะครับจะหนักหน่อยคงจะต้องเป็นประตูสุดท้ายที่มีคุณจรินเป็นคนกั้นนะครับกว่าจะผ่าด่านฝ่าด่านประตูเงินประตูทองมาได้เนี่ยนะครับผมฝ่ายเจ้าบ่าวเองนี่เขาบอกว่าเสียตังค์ไปหลายซองเลยทีเดียวนะครับ
<laughs>
นะฮะพิธีแหวนพิธีมั่นเป็นไงนะจ๊ะ
ก็เขาใช้ฤกษ์งามยามดีเวลา 9 นาฬิกานะคะ
ฮะ
หลังจากนั้น 11 นาฬิกาก็มีพิธีสงฆ์แบบไทยแล้วก็เลี้ยงรับรองแขกเวลาเที่ยงตรงนะคะตามลำดับค่ะ
อืม
ส่วนพิธีการตอนบ่ายนั้นก็เริ่มขึ้นเวลาบ่าย
เดี๋ยวเราไปเวียดนามก่อนแล้วก็ไปอเมริกา January 7
2 โมงตรงนะคะเป็นการแถลงข่าวของบ่าวสาวต่อหน้าสื่อมวลชนที่ห้องราชดำริสวีทชั้น 9 ของโรงแรมโฟร์ซีซั่นค่ะ
3 โมงนะคะ แล้วก็จะขึ้นมาส่งตัวแล้วก็จะเห็นว่าอะไรคือที่สิ่งที่เราจะส่งให้วัดนะคะ พวกผ่านพุ่มบินที่หนู
พ่อแม่กับทุกคนก็บอกว่าจะมีช้างมากับทุกอย่างไอ้ก็คิดว่า เรื่องใหญ่ไปหรือเปล่า เพราะว่าไอ้ก็ไม่ชอบแบบโอเวอร์มากก็อยากไอ้ชอบเล็กๆอย่างเงี้ย
บอกให้แม่จัดให้เล็กๆพอ
แต่ ใช่ก็จะทะเลาะกันตรงนี้แม่ชอบคุณแม่ชอบแบบ อลังการมาก แต่ว่าไอเป็นคนแบบนึกออกไหม simple หน่อย ทีเนี้ย เมื่อคืนก็นอนน้อย <laughs> นอนประมาณ ชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงก็ตื่นมาก็ โอ้ก็คิดหนักเดี๋ยวต้องขี่ช้างต้องไอ้ก็ทำตัวไม่เป็น เป็นสิ่งที่ไม่ ธรรมชาติสำหรับผม แต่ถึงเวลาเห็นช้าง ช้างก็จะ สองเชือกนี้ก็เหมือน น่ารักอะแบบattitude กับ ความรู้สึกของช้างแบบ peaceful พอไปถึงข้างบน ก็เริ่ม พูดตรงๆ จริงๆ ก็เริ่มตื่นเต้นเหมือนกัน ก็พอเขาเล่นเพลงมันก็เออโอเค ก็มันดี
I feel very sleepy right now.
<laughs> ง่วงนอน ง่วงนอนมากน้องก็ไม่ได้นอนมากมายเหมือนกัน จริงๆเรากะว่า หลังแต่งงานจะซื้อบ้านใหม่ก็จะซื้อร้าน
ทำฟัน
งานทำฟันใหม่ ต่อจากนั้นก็ ถ้าน้องได้งานใหม่ก็ต้องทำงานสร้างชื่อเสียงร้าน ไอ้ก็ มีโปรเจกต์หลายโปรเจกต์ที่คุยกันอยู่ มี งานที่ไอพยายาม จะก้าวหน้าไปเป็น ผู้กำกับมากขึ้น ลูกยังครับ <laughs> ยังยัง <laughs> ทำไมต้องถามต่อหน้าแม่ด้วย เออ I see my kids เดี๋ยวเราตกลงกันว่า <laughs> จริงๆ ยังไม่พร้อม เหมือนที่บอกเรามี planning เยอะที่ต้องใช้เวลา กับชีวิตเราสองคน เองก่อนใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ถ้ามีลูกตอนนี้มันจะลำบาก ทั้งลูกทั้ง
มีลูกเดี๋ยวซื้อบ้านให้
ไม่เป็นไรไม่เดี๋ยวไอซื้อเองได้ <laughs> เราก็อยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ก็สนุกด้วยกันสักพักหนึ่ง เรามีหมาตัวหนึ่ง ก็เราก็รักมากเหมือนลูก
เป็นลูก
เขาอยากไปฮันนีมูนปีหน้าที่ฝรั่งเศสกับอิตาลี พวกน้องอยากไปปารีส ตั้งนานแล้วยังไม่เคยไป ทีนี้ I ก็บอกว่าเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวปีนี้เราซื้อบ้านแล้วก็ซื้อร้านใหม่ แล้วก็ I ต้องทำงานมากขึ้น เราจะ มีเวลาน้อยที่จะเดินทางใช่ไหม I ก็บอกเขาว่า maybe the following year ปีต่อไปครับปีใหม่เราจะไปเวียดนามก่อน แต่ไม่ใช่ฮันนีมูนนะ แต่ว่า I คิดว่าที่เวียดนามมันก็มีคนฝรั่งเศสเยอะเหมือนกันใช่ป่ะ
He's very actually down to earth, considering his background and how much success he has. He's really easy to get along with, and you wouldn't know just meeting him that he has all this success behind him. He's funny. He always makes me laugh, and he's just the sweetest guy. So that's what impresses me the most about him. Very down to earth, very sweet.
ที่ประทับใจจริงๆเราเข้ากันได้ดี เขาเข้าใจกับสิ่งที่ ผมต้องการหรือว่าที่ผมชอบ ที่เขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ แต่ ไม่เคย ห้าม เรา promise ว่าจะทำนู่นทำนี้ให้ครับ ก็มีทั้งคู่ครับ
โอ้
เป็นไง
แต่ผมชอบ คุณดอนเขาสัมภาษณ์มากเลยอ่ะคือเขาดูเป็นคนแบบว่าอย่างที่แฟนก็บอกอะ down to earth จริงๆอ่ะ
ใช่เขาเป็นคนอย่างนั้นจริงๆคือเขาเป็นคนที่แบบว่าเรียกว่าอะไรง่ายๆเรียบๆง่ายๆแต่ว่าก็ด้วยความที่ว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ
เออ คือโตมากับ
อ่า
ครอบครัวที่มีฐานะ
ใช่
เลย
นั่นแหละก็ไม่เลยอะไรเนี่ยแหละเอาสายเราอยู่ในนี้ละนักข่าวของเรา
อ๋อ โอเค อ่ะ
มาเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณโบ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้น้องโบอยู่ที่หน้างานใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะอยู่หน้างาน
เขาอนุญาตให้นักข่าวเข้าไปภายในงานหรือเปล่าเอ่ย
อนุญาตค่ะสามารถเก็บภาพได้ตามสบายเลย
โอ้โหถ้าอย่างนั้นจัดมาเลยค่ะบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะแขกเรือ
ตอนนี้ก็แบบว่ามีแขกทยอยเข้ามาเรื่อยๆนับดูเราก็ราวๆประมาณ500คนได้อะค่ะ
งาน ค่ะเอ๊ะเขาเชิญแขกประมาณกี่คนคะวันนี้
ที่แรกคุณมิมี่บอกว่าเชิญไปประมาณ800
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าดูเหมือนว่าห้องจะรองรับไม่พอน่าจะได้ประมาณ500คน
อ๋อ
แล้วก็รูปแบบเป็นไงฮะที่เราเห็นเนี่ยคือหรูหราสวยงามอลังการ
ค่ะ แน่นอนเรื่องรูปแบบนี้คือบอกเลยว่าเขาได้ inspiration มาจากพระราชวังแวร์ซายในประเทศฝรั่งเศสคือแบบ
โอ้โห
โอ้โห
เน้นความหรูหราเลย
อ่าสวย
สุดๆไปเลย
โอ้
มากไหมฮะ
ค่ะ สวยมากคือข้างในเป็นแบบว่าเน้นสีทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเหมือนพระราชวังเลยข้างใน
อ๋อ
ค่ะแล้วบ่าวสาวเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้แต่งเปลี่ยนชุดไปกี่ชุดแล้ว
ถ้าจากที่ดูแล้ววันนี้ที่เห็นด้วยตัวเองก็ประมาณ 4-5 ชุดแล้วค่ะตอนนี้บ่าวสาวกำลังจะเข้าไปภายในงานค่ะ
โอ้โห โอ้โหและเรื่องของสินสอดจริงไหมที่บอกว่าโอ้ยเบ็ดเสร็จแล้วกว่า100 ล้าน
อันนี้คือคุณแม่มิมี่แอบมากระซิบว่า ไม่ขอพูดละกันแต่ว่าก็ประมาณนั้น
โอ้โห
ประมาณเกือบ100 ล้านอยู่เหมือนกัน
คือหญิงว่ารวมถึงค่าจัดงานต่างๆทั้งหมดนะคะน่าจะประมาณนั้นเนอะ
ใช่ก็เกือบถึง
เพราะดูแลอลังการถามชุดคุณแม่บ้างดีกว่าคุณซูซี่เปลี่ยนไปกี่ชุดคะ
อันนี้ถามแล้วค่ะ8 ชุดค่ะ
โอ้โ
โอ้โ
พอๆกับเจ้า
ห
ห
สาวเลยสูสีกันมาเลยค่ะ
คุณแม่เปลี่ยนชุดทุกครึ่งชั่วโมงมาฮะ
พอเห็นเจ้าสาวเปลี่ยนชุดปุ๊บคุณแม่เปลี่ยนเหมือนกันค่ะมาเซตเดียวกันเลย
อ่า
นี่โอ้โหสุดยอดมากๆแล้วเป็นยังไงคะเราดูแขกเหรื่อแล้วมีศิลปินดาราคนไหนไปร่วมงานบ้างแล้ว
เมื่อกี้เพิ่งจะเห็นเลยค่ะเจมส์จิเพิ่งจะเดินผ่านไปเมื่อสักครู่นี่เอง
เอาเพราะว่าผู้จัดการเขาคนเดียวกัน
ใช่แล้วก็มีแบบพวก
อ๋อเหรอ
ไฮโซรุ่นใหญ่ๆอย่างคุณสุมณีอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบมา
ค่ะ
อ่
ร่วมงานด้วย
ของชำร่วยเป็นอะไรเอ่ย
า
อันนี้คือของชำร่วยเขาน่ารักมากค่ะเป็นแบบว่าเหมือนที่หยอดเหรียญสมัยเด็กๆอะค่ะที่หยอดเหรียญแล้วก็มีลูกบอลหล่นลงมาแต่ภายในเป็นมัฟฝรั่ง
อ๋อ
ค่ะเป็นมัฟฝรั่งสีชมพูแบบอันเล็กๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือให้เราหยอดแล้วก็ได้ออกมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
อันนี้ไม่แน่ใจค่ะน่าจะเปิดแล้วหยิบกินได้เลยน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
<laughs>
อ๋อนี่ชิ้นมันก็ต้องใหญ่เหมือนกันนะเพราะมันสามารถหยอดเหรียญได้นี่ใช่ไหม
มันก็คงเหมือนโหลไงโหลไข่อย่างเงี้ย
เออเออ
โหลเล็กๆ
เมื่อก่อนใช่ไหม
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบพกพาได้ถือได้
อารมณ์ อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ซึ่งก็เนอะวันนี้น้องโบอยู่จนถึงแบบเลิกงานเลยใช่ไหม
ค่ะ น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ น่าจะเก็บเกี่ยวให้หมดทั้งงานเลย
ค่ะเพราะฉะนั้นเก็บภาพมาฝากเราอีกนะคะ
อ่า
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ
แหม จริงๆบอกเลยว่าก็อย่างที่บอกนะว่าสนิทสนมกับพี่ดอนเคยถ่ายรายการถ่ายละครด้วยกันอะไรอย่างนี้นะเขาก็เป็นคนอย่างนั้น
ก็คุณ เคยไปเนี่ยน้องหญิงเนี่ยเคยไปแม้กระทั่งบ้านเขาที่อเมริกาเนี่ยบอกเลยนะเป็น two bed มีสองห้องนอน
ใช่เป็นสองห้องนอน
คือแบบเป็นเหมือนอยู่อพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยเหรอมีสองห้องนอน
ก็คือเหมือนแบบคือบ้านฝรั่งเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหมเออก็คือเข้าไปแล้วแบบมีสองห้องนอนวันก่อนแบบตอนที่ไปก็เคยไปเยี่ยมเขาไปเจอกันอะไรอย่างงี้
เออเออ นี่ก็ตัวเองก็จะซื้อบ้านใหม่แต่แม่บอกถ้ามีลูกเดี๋ยวซื้อให้ไม่เป็นไร
เออพี่ดอน
ไอหาเอง
ไง
สุดนะ
คือเขาทำงานต้องบอกเลยว่าจากเดิมเนี่ยเคยเป็น stunt เองเล่นเองอะอย่างเรื่องอะไรแบบว่าอี
อ่า
Fast and Furious อย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เล่นเองแล้วก็มากำกับคิวบู
อืม
แล้วต่อไปก็เป็นผู้กำกับแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยมันคิวบูต่างๆใช
คือตอนนี้เขา ก็เป็น step step ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ถึงจุดที่เริ่มกำกับคิวบูเองแล้วใช่ไหมไม่ต้องมาเป็น
่ อ๋อ
stunt เองแล้วเนาะ
ใช่ค่ะแก่แล้ว <laughs>